สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับแอดก็กลับมาเจอกับทุกคนกันอีกแล้วนะครับใครที่ดูคลิปก่อนหน้านี้ในช่องแอดไปนะครับจำกันได้ไหมที่แอดแปลคอมเมนต์นะครับของโคเรียบูที่เขาไปเอาความเห็นของชาวเนติเซนเกาหลีมาแปลนะครับที่เป็นคลิปน้องเต้นกับคุณแทมินนั่นเองนะฮะโอ้โหล่าสุดคือคอมเมนต์เนี่ยเขาเรียกร้องกันแบบว่างูหลามเลยนะฮะเอ้ยไม่ใช่ล้นหลามนะฮะเขาบอกว่าอยากเห็นน้องเต้นกับคุณแทมินในในเพลงอะไร in the air นะแอดกิฟ
เซ็กซี่
Sexy in the air เออขอ
เขาก็เลยต้องตามตัวคนเซ็กซี่มา
อ๋อเลยต้องตามคุณแท็กซี่มาต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับพอดีแอดก็เอาตรงๆพูดตรงๆเลยแอดก็ไม่ค่อยรู้จักคุณแทมินเท่าไหร่เพราะว่า
เขาตามสาวเซ็กซี่
แอดก็ไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่นะครับฟังแต่ลิซ่านี่แหละ แต่เท่าที่อ่านคอมเมนต์มานะครับก็รู้เลยว่าเขา request กันเยอะมากจริงๆนะครับทั้งในด้าน netizen เกาหลีที่เขามาคอมเมนต์ที่เพจโคเรบูเอามาหรือว่าใน TikTok เองนะครับก็มีคนคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีคนเขาเรียกว่าตั้งคำถามนะฮะอย่างที่แอดพูดไปเมื่อคืนด้วยว่าสองคนนี้เนี่ยเขาสนิทกันขนาดไหนนะทำไมแบบว่าเคมีดูตรงกันจังเลยนะครับก็นี่เลยล่าสุดนะครับเป็นคลิปที่มาแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับของช่องของพี่แทมินเขานะฮะก็แบบนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหเต้นกันแบบสนุกสนานมันมากๆนะฮะก็เหมือนกับน้องเนี่ยคือไม่รู้ว่าทำไมน้องถึงได้ไวขนาดนี้นะครับ อย่างนี้เนี่ยชี้ให้เห็นเลยว่าเป็นคนที่เอาใจใส่กับแฟนๆเป็นอย่างมากนะครับคือไม่รู้ว่าตัวน้องเองหรือว่าทีมงานน้องอ่านคอมเมนต์แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะไม่งั้นเนี่ยจะไม่สามารถเกิดคลิปนี้ขึ้นมาได้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งแอดคิดว่าน้องเนี่ยก็ต้องอ่านเองด้วยแหละแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะคอมเมนต์มันเยอะมากเนาะก็ต้องมีทีมงานนะครับที่เข้ามาช่วยอ่านคอมเมนต์ซึ่งแอดเชื่อว่าทั้งน้องแล้วก็ทีมงานเนี่ยโอ้โหไวมากแล้วก็เขาเรียกว่าตอบสนองแบบไวจริงๆนะครับรู้ว่าคน request เยอะต้องการเห็นตรงนี้กันเยอะเนี่ยก็มากันแบบด่วนๆเลยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าโอ้โหเคมีของคู่นี้เขาเข้ากันจริงๆนะฮะทำให้เกิดคำถามเหมือนที่เขาคิดกันเลยว่าเฮ้ยสองคนนี้เขาสนิทกันขนาดไหนเนี่ยทำไมเขาแบบว่าดูไปด้วยกันได้แบบเออเคมีมันเข้ากันมากๆเลยนะครับทุกคนเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับเนี่ยก็น่าจะได้ดูคลิปนี้กันแล้วนะครับซึ่งจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยยอดวิวก็เยอะแล้วนะครับคนเข้าไปคอมเมนต์ก็เยอะมากๆนะครับเรียกได้ว่าพี่แทมินเขาเนี่ย TikTok ระเบิดไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะครับตอนนี้คือคนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากจริงๆนะครับอ่ะคลิปนี้ก็น่าจะมาเจอกับแอดประมาณนี้นะครับก็เข้าไปดูกันได้นะฮะในช่อง TikTok ของพี่แทมินเขานะครับรับรองว่าเพลินถูกใจแน่นอนเคมีเข้ากันสุดๆไปเลยคู่นี้นะครับอ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวแอดขอตัวลาไปก่อนนะครับผมทานข้าวกันด้วยเย็นแล้วสวัสดีครับ